นี่เฮามาฮอด สั้นหกจะขึ้นไป สั้นเจ็ดนะครับ มันมันมันเบิดบันไดไม้แล้ว มันเหลือตั้งแต่เป็นบันไดที่ นี่ครับเป็นใบบันไดหักไม้ พูนขึ้นไปพูนนะครับ สั้นต่อไปมันจะเป็นอ่า จุดชมวิวรอบเขานะครับที่เป็น สะพานไม้ไต่อ้อม ข้างเขา นะครับ ผมมานำกันเพิ่นกระถา ผู้ขึ้นฮอดก็ต้องแห้งถานะครับ ไป ตอนนี้ จะขึ้น ชั้นที่เจ็ดแล้วครับจะฮอดชั้นที่เจ็ด
ชั้นที่เจ็ดปะ
ชั้นที่เจ็ดแล้วครับผม ในที่สุดเฮาความพยายามเฮาก็ มาถึงนะครับ ฮอดแล้วครับชั้นที่เจ็ด
อืม ว้าวโถ
โอ้ฝรั่งเข้ามา สีดา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย มันก็สิ
สีดาพากันปีนลงมา
ขยับมาเดี๋ยวเพิ่นตำแล้ว <laughs> ตก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
อ๋อ
โอ้
อ๋อลงทางนั้นเลย ไปเข้าไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อ
ไป
เมืองหักไม่หักนี่นะครับ หักไม่เกิดธรรมชาติที่นี่
ขึ้นไหม
ก็จะได้บุญเนาะ โอ้พี่น้อง อ๋อต้องต้องรอกันนะครับตรงนี้
ไม่
ตอนนี้เข้ามาหอดสันเจ็ด
สั้นเจ็ดแล้ว
สันเจ็ดเบิ้งบรรยากาศชั้นเจ็ดนะครับที่ขึ้นมาเนาะครับ มันมีแต่ป่า
แมน
อันมันมีอย่างแน่ทั้งบน
มีธงชาติ
มีทุกชาติ
ทางธงชาติอยู่ตรงไหน
ข้างในค่ะ
ข้างในนี่เหรอ
ข้างในเข้าเข้าไปอีกใช่ไหม
อ๋อ
อ๋ออีกหน่อยอีกหน่อยก็ถึงใช่ไหมอันนี้เข้าเข้าบ้านในสุดมันบ่
ยังจ้ะ
โอ้ไปอีกซะนะไปหา
อ๋อ ไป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 สินะ
ไปถึงธงเลยเนาะนะขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
อืมแบบเห็นอยู่ข้างในจะมีธงชาติ
แมน
มันสิเป็น
อ๋อ
อืม
เพลงที่
ไปเข้าต้องไปให้มันถึง
ไป
ไปต่อนะครับผม
<laughs>
เกือบเกือบ น่าจะลงตรงนี้ ที่เดิม
ลงที่เดิม
แล้วเคยมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวโอ้เหมือนกัน <laughs> โอเค
ไปทางนี้นะคะ
ไป
ไป
ชันหน่อย
ไปทางนี้ชัน
โอ้
ยังขึ้นอีกอยู่ใช่ไหม
มันมันเป็นทางแบบนี้เลยค่ะ
ทางทางนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้แต่ถึงธงธงชาติเลย
ใช่ ใช่อีกแป๊บเดียวไม่ถึงโล
อ๋อ
ค่ะ ไป
ไปครับ
เดินต่อ ลุย
ตอนนี้เขาอยู่ทั้งชั้นเจ็ดครับ บนชั้นเจ็ด เขายังไม่ได้ไปไต่สะพานนั้น ที่ หามองลงไปเสียวๆนะครับ ที่เป็นสะพานหลับๆยังไปไม่ถึงนะครับ หรือว่าไปไปคนละทาง
เป็นหลังปอสุโค้งมันยัง
ตอนนี้เขาอยู่ทั้งชั้นเจ็ด สะพานไม้จะเบิดนะครับ สะพานไม้บ่มีมีแต่ทางอ่า ทางยางเขาธรรมดา นะครับ
โอ้นะ นะสวยจะน่าพ้นพบมวนตีหรอนะ อ่าแล้วเราธงชาติได้ฮะ
แต่ก็ไม่ได้มี
กันจะได้เจ้ามีหนีจันก่อน
เขาจะไปที่จุดสูงสุด ที่มีธงนะครับ ไปถึงธงก็แสดงว่าเรามาถึง เป้าหมายเอ้า ห้วย หมวกเฮีย ของง่าใหม่นะครับของง่าใหม่ <laughs> ไปย่างต่อ โอ้โหเบิ่งครับ จะลง เฮ้บ สุดแล้วบ่ะ ยังยังมีทางไปเรื่อยๆเห็นบ่
เคยว่าทุ่งซานอยู่สั้นหกบ่เด้เขาว่า
ฮัก <laughs> อีนั่งอีนั่งนั่นมันว่า มาหอดธงเด้ เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่
ถือว่าแกก็กล้ามากเลยเนาะแกกล้ามาคนเดียวเนาะ
มีทางต้องไปหากันได้ อันนี้จะเป็นการลงลงเขา มันก็ว่าเป็นการลงเขาครับ
เดี๋ยวหามีนะขอเชียร์นะกันดาว เออใกล้จะฮอดธงชาติแล้วเนอะพี่น้อง
เอ๊ะ เอ๊ะนี่เหมือนกับอ่าไม้กูแค้นบ่เนาะ ไม้กูแค้นที่เขาจะเอาไปเฮ็ดแค้นนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งอ่าเมืองลาว เนี่ย น่าจะแม่นนะครับไม้ไม้กูแคน ไปเฮ็ดแค้น โอ้หลายขนาดเลยครับที่ทั้งทั้งทั้งอ่า
ตำปูเหรอ เออ
แม่นเลยครับไม้กูแค้น
อู้แกมาต่อยเสียเสียฮะ
ใช่แล้วมินตา บ่เห็น แต่ว่าอยู่อยู่ทางหลังนี่ มีแม่เฒ่ากับน้องเมีย <laughs> อันนี้เอออันนี้ไม่ไม่เผากระหลามนี่นี่ ไม่ไม่ไม่เปาะ เขาข้าวหลาม
<laughs> นี่ก็มันละมัง
แม่นไม่ข้าวหลามที่เขาไปซื้อ
ยังมาลงมาลงเด้เนาะ
เนี่ยธงชาติเลยนะเนี่ย
เฮ้เห็นแล้ว
ในที่สุดเราก็มาได้ยินเสียงรถอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ถึงแล้วเด้อ
อืม เพื่อนแหงว่าหามใส่เสียงดังแต่ว่าเสียงดังที่เฮาเสียงดังก็มูเลย
อู้อย่าเสียวอย่าเสียวตี
เพื่อนว่าถ้าเสียงดัง หยุดอยู่ตรงนี้นะว่าซั่น
ต่อนะ เดี๋ยวก็หายเขาเนี่ย
ไปนะครับ เลี้ยวขึ้นมาก็เห็นเขาเจ้ายังแบบแบบสงสัยแต่ตรงนี้แหละ
ที่
นะครับ
หามที่กัน
เนี่ย
สาววิหารน้ำตก
ข้าง
เยี่ยมชั้นที่หก
หลังข้างล่างก็เป็นอ่า หนองน้ำนะครับ
อันนั้นเจ้าวิ่งผ่าน
เจ๊เจ๊ไม่ได้ช่วยแม่จ้างมาต่อเนี่ย
โอ้โห
เวียงกันน้ำตก
สวยมากเด้อ
ก็หล่อเลยอ่ะ
สวยมากครับสวยมาก
เจ๊เราตัวจ้างตอนต่อแม่นะ
อ่านี่ไงเจดีที่เราเจดีที่เราไป อ่า
เน่เจ้าหาทุ่งชาติของเจ้าน่ะ
เออนี่แหละที่ที่เขาเลี้ยวขึ้นมา นี่ครับเป็นธง
เนี่ยแตงโมว่าสั้นที่หกบ่เด้
ชั้นที่เจ็ดเลย
บ่
ชั้นที่เจ็ด
มันน้อยคนเด้ที่จะมาถึงนี้นะ
ในที่สุดเราก็
มาถึงจนได้
มาถึง นี่คือชั้น ที่เจ็ดของภูทอกนะเป็นธงที่เลี้ยวขึ้น
แม่
ชั้นสูงสุด
มาตั้งแต่พุ่น นะครับเห็นคนยังแวบๆในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ถามว่าก่อนที่จะขึ้นมาถึงตรงนี้มีความยากลำบากไหม ยาก ต้องทนเมื่อยต้องมีความอดทนนะครับถ้าบ่อดทนนี่ลงไปแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้ว
ต่อทนสูง
อืม
อ่าตรงนี้มันเป็นจุดสูงสุด ของภูแห่งนี้แล้วก็ อ่าสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าใดนะครับเฮ็ดให้ร่างกายของเฮานี่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น สองเท่าสามเท่าคือประมาณนั้นแหละครับ อ่ามาจับธงกันกินตาเฮาไป
ไปจับไหม
มาเดี๋ยวเขียนหนังสือก่อน
ธงชาตินะ
<laughs> มาว่าแล้วเด้อภูทอก
เขียนหนังสือไว้ถึงแล้วสิ
ถึงแล้วนะเมียนมา ครั้งหนึ่งที่
ทุ่งทุ่งหยังนี่
ทุ่งพระวรทุ่งพระเจ้าแผ่นดิน
บ่
มาถึง
อืมมันเป็นทางปีนเนาะ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทางนี้ ทางนี้จังสี่
คุณ ทั้งทั้งผลเบิง
เด้
สูงนะครับ สูงมากนะครับชั้นที่เจ็ดของภูทอก
ถ้าเออถ้าผู้ใดมาฮอดแล้วก็ให้ได้บายธงนี่เด้อ
ไว้ตรง กะถือว่าอ่าความที่เฮาตั้งใจมาเมื่อนี้
แม่น
สำเร็จนะครับถึงจะฮ้อนนะครับฮ้อนแล้วก็มีผู้หิวเขานำ
นี่อันนี้อันนี้ธงไทยขาดไปแล้ว
อันนี้ธงชาติไทยธงชาติไทยก็ขาดไปแล้วเพิ่นบ่มา
แม่น
ก็สีย่างลงไปทางนี้บ่หรือจังได
ไป
ก็บ่รู้
ย่างไปทางใด
อ่ะกะพอดีมาฮอดแล้วก็สิซักภาพสักหน่อยเนาะ
นี่
สำหรับคลิปนี้นะครับ
เอาไว้ซ้ำนี่
เดี๋ยวผมจะกลับกล่องสู่เบิง
เบิ่ง
นะครับ ตรงนี้คือจุดสูงสุดเราได้มาถึงแล้วเนี่ย พี่น้องเบิง ผมจะ อธิบาย เนาะ อ่าตรงนี้เป็นวัด อ่า นะครับ ตรงอ่านั่นจะเป็น
อืมอย่าให้หิวเสียเต่าติ๋นตอนมีฟัดอย่า
อ่า อ่าเจดีย์กลางน้ำนะครับเจดีย์กลางน้ำแล้วก็มีน้ำพุเห็นไหมครับ สัตว์น้อยๆตรงนั้นจะเป็นอ่า เจดีย์หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของอ่า ทั้งทั้งสองเจดีย์ครับของพระอาจารย์ครับเกจิของอ่า เมืองไทย ทางเขานี่ครับนี่ทางเขาเห็นไหมถนน ตรงนี้แหละนะครับ แล้ว บรูว่าเขาจะไปไสตอนนะครับน้ำตกเจ็ดสีก็บรูอยู่ไสแหละครับถ้ำพระบรูอยู่ไสนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับ จุด
ไม่ใช่ว่าไปทางโน้นนะน้ำจุดเจ็ดไปทางโน้นไปไปไกลนะ
น่าน่าจะไปตรงภูเขาอ่ะ โอ้โหครับ ในการมาภูทอกนะครับเป็นทริป
ทีนี้พี่ก็ถ่ายมาอ้อมมา
วันหยุดเนาะ ภูทอกจังหวัดบึงกาฬ
แม่น
ครับมีแต่เหลียวเบิง ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิว
จุดชมวิวภูทอกใหญ่
ภูทอก นี่เป็นภูทอกใหญ่นะครับเป็นสะพานที่ไต่ไปตามอ่าข้างนี่นะครับ
ไหม
เรามาพากันไป
ไป
ลองเบิ่งนะครับผม
อืม
จะเป็นสะพานที่อยู่ อ่าฝังอยู่กับอ่าก้อนหินนะครับ ก้อนหินที่ว่างไว้กับก้อนหินอย่างเสียละ นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น อ่า นี่ ครับ ก็จะเป็น สะพานยางออก ถ้าเรามองขึ้นมาจากทาง ล่างเราจะมาถึงตรงนี้ มันจะเป็นทางอ่าสองสองทางนะครับที่ขึ้นมา เป็นทางอ่าอีกขึ้นอีกอีก
มาลงติอะบัวมังเนาะ
อีกด้านหนึ่งจะบ่ได้มาเจอสะพานนี้นะครับ เมื่อกี้นี่ไปที่สะพานตรงนั้นแหละโอ้ที่ที่ด้านนั้น
มาไว้เด้อเด้อวินหัวเด้อข่อยอะ
อ่ะ ตาวินหัวแล้วท่าน อันนี้เบิ่งเบิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะไปอ่าเจาะอยู่กับก้อนหินนะครับ เป็นสะพานที่เจาะอยู่กับก้อนหินแค่ก้อนหินนะครับ มองลงไปข้างล่างนะครับพี่น้อง มองลงไปข้างล่างแฮ่ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตอนแรกว่าจะลงข้างนั้นแล้ว อ่าตอนนี้เป็นที่แคบมากนะครับ
บัวติงตามมาลงติ
แคบ
<laughs> โอ้ย ติงตามมาลงให้อะ
อืม ตอนนี้มีหลังคานำ ที่หลังคานำ แล้วมันจุดชมวิวนะครับ ข้างล่าง
เอาข้างก่อนจะไปเหยื่อนะคะ
มี
อืมเดี๋ยว
น้องน้ำน้ำ นะครับมีน้องน้ำด้วย
มันบ่มีบ่ได้ไปบ่นั่นอันนั้นเราบ่ได้ไป
นะครับ
เนาะ
ไหน
นี่
ใช่
มองที่เขาเจ้าลง
อันนั้นมันอยู่ที่
อือ
มองเมื่อกี้เขาเจ้าลง
แม่นมองเมื่อกี้เขาจะลง
ที่ที่ที่เขาจะเอาลงไปว่าเป็นยังคอยยกมือใส่หัวแล้ว เป็นไง มีความรู้สึกว่าเสียวปะ
เสียววิน
วิน
อ๋อพี่โอ้ยอ่ะ
บ่แม่นว่าแต่ข่อยวินเด้แม่ก็วินเด้ได้ฟ้าวไปเห็นบ่
<laughs> แต่ว่าเลือดเลือดลมบดี อ่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวไปย่างไปไกลๆแม่เฒ่าครับเพิ่นแม่เฒ่าย่างขยันนี่ครับ
ไป ไป
ขยันก็ลูกสาวพุ่นนะ ว่าย่างบึ๊บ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 เรา ครับ อ่าเถอะ ไอ้เหมยยุน <laughs> ตรงนี้นะครับ อาจจะ สถานที่ผู้ทรงศีลห้ามส่งเสียงดังเป็นว่า นี่นี่คงจะเป็นที่ อ่าพระคุณเจ้าเพิ่นมา อ่าอาจจะมา
ตั้งสมาธิจำศีล
จำจำวัดหรือว่านั่งสมาธินะครับ ทางทางยางนะครับเบิ่งเบิ่งข้างหลัง ที่เฮายางมา เพิ่นลางคนย่านความสูงก็กลัวนะครับ นี่ มันก็จะเป็นสะพานไม้นะครับไม้สามแผ่นสี่แผ่น แต่ข้างล่างเนี่ย มันไม่มีอะไรนะครับก็คือ เก้าสิบองศาที่ลงไปทางด้านล่างนะครับเก้าสิบองศา
นี่ให้เอาซื้อติงอ่ะ
นะครับเก้าสิบองศาที่เป็นเขา คือจังเฮาเดียวเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ
กลางเลยอ่ะ
สองสองสองพี่น้องเป็นไงเนี่ย
มันอยู่เทนเจ้อะ
ภาษาต่างดาวมาความบัดนี้
มาตั้งหมดจิ๋ว
สิ้นส้มมัน
ซีนส้มหมดวะเนี่ย เสียว
สิ้นสมบัติคือเป็นยัง
อ๋อ
สะพานไม้ ภูทอกครับ จังหวัดบึงกาฬวัดของหลวงโปอาจารย์จวนนะครับ
อย่าเอาซื้อถึงไว้ รับเยี่ยมมาบ่อย
เยี่ยมค่ะ
คุยกันยังน้อเนาะ
ย่าน
ตาเสียหายแล้ว
ย่าน ย่านเด้
อืม
เพื่อนไหน แม่เฒ่าย่างเก่งๆครับบอกหนามู ย่างริ้วริ้วริ้วเลย อันนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวลงไปข้างล่างจะมีความรู้สึก
โอ้ย
นะครับ เลี้ยวลงไปข้างล่างจะมีความรู้สึก
อุ้ย
เฮ้ยตรงนี้แห้งคักนี่ นะครับ มันจะซ่องลงข้างล่าง นะครับ ซ่องลงข้างล่าง
ยังเอากินอีกเลยแต่
นะครับ
มันบอกว่านี่มันเสียแต่กะ
เตา
เบิ่งเอาเอา
นี่แต่หมอย่าน
คือคำไปทั้งนั้นเนาะ
ไปไป
ครับ เพิ่นว่าหนังกันนะ
นอนอยู่หันไว้สบายว่าซั่น
โอ้สบาย
เอาไม่มีตากะมะ
ลมเย็น
มามีตามาจืด
แดนสวรรค์
มาจืดจะเจี้ยยังไง
นี่มองพระคุณเจ้า มามา
<laughs> ตั้งมาจิมึงนะ
เนี่ย เพิ่นเพิ่นเพิ่นฮะ
ก็
มันจะมาจืดเท่ไม่แต่มาให้เจี้ยยังมาจืด
เนาะ ไอ้ตาอี
มาพี่นะมา
<laughs> ซองกอง
ถ้าพี่น้องเบิ่ง
ใส่แว่นตา
คงจะสุด ที่ สะพานนะครับเดี๋ยวผมจะ ผมจะถ่ายกลับขึ้นมาทางหลังให้เบิ่งเด้อ
อันนั้นคือเดี๋ยวครั้งไม่ดิยัง
เย่ยัง
อ๋อ
我一打算讲过吗？
เนาะ
มันจะให้ค่ายเถอะ
นี่ครับที่เฮายัง ผมจะ อธิบายให้เบิ่งอุ้ย
อุ้ย
โอ้ดอกไม้นี่เห็นไหมครับ อ่ามันเป็นสะพานที่
โอ้ยอย่าให้มาต่อยติ่ง
อืมเพิ่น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 ปักไว้กับอ่า ภูเขา
จุดชมวิว
สันเก้าสิบองศานะครับผม อันนี้เป็นชั้นที่หก อ่า
เสียวเสียว
เฉียวมากเลย
อันนี้เฮาเฮาจะ ลงนะครับ
<laughs> ทายมา ทายคอย
ทีนี้เฮาจะลงนะครับลงไปที่ชั้นห้าเนาะ
ลงบ่ฮอดรถคอยหิวข้าว
ชั้นห้าสั้นชั้นพูนนะครับ ก็จะลงไป โอเคครับ
ที่เสียได้มาต่อยดิ
ชั้นนะครับ
อืม
ชั้นห้านี่ชั้น เป็นบันไดขึ้นลงระหว่างชั้นนะครับ ใครกว่าย่ำขึ้นย่ำขึ้นนี้จะ ใส่พลังงานหลาย โอ้โห ทางผล ลงสุดแล้ว ผมขาขาพอใครดีนะครับ ขาขาด้าน ด้านด้านขวา
จามาจามาพุงท้ายลงพุงท้ายเดาก่อนมี
ด้านขวาจะบ่ค่อยดีผมจะลงเทละข้าง นะครับผมลงเทละข้าง
มันจะตัวแล้วก็นี่
ลงก่อนเราเด้อบ่ได้ลงได้เร็ว เก็บขา ขาบ่ดีข้างหนึ่ง
โอ้ยน่าไอเต็นน่ะกำเจียนจ้างแวทั้งทางอ่ะมันต่อถึงยา ภาษาจีนออกมาเลยเด้ปะเนี่ย
อ่าตอนนี้เราลงมาหอชั้นที่ห้า ไปด้านโน้นอีก ด้านนั้นเฮาวันไป อ่ามี เกี่ยวหลายครับบ้านนี้ อ่ามึงสวนการเกษตรของชาวบ้านเนาะ
มีไง
มีสวนยางพาราสวนมันสวน
แต่ไม่ต่อยพอดิ
อ่าหลายๆอย่างนะครับ
โอ้คือจะนี่มีตั้งบ้องนี่
ต้นก็ตายอ่ะ
เพิ่นเพิ่นเสียว
อืม
ให้เพิ่นไปก่อนก็ได้ไป
อืม
ไปก่อนครับ ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่เข้ามาไป
เอาไปแน่ไปก็ได้
ครับ เป็นไตสะพาน
ยินอีพี่น่ะไอ้เต็นน่ะกำเจียนยังกวายแวมันก็กวายค้างว่างอก็กวายมา
สะพาน
อาจารย์จับตัวหนาออก
เออ
โอ้โหสวยมากครับ สวยมาก โอ้
นี่หลังน้องตองให้ยายเจีย เดี๋ยวว่ามันตองบ่ซื้อไปไหนคนซื้อเลยหาเยี่ยมนี่อ่ะ
<laughs>
ไม่ต้องน่า
อันนี้เป็นชั้นที่ห้า
นี่บ่ต้องขอกว่าให้ก่อน
สวยงาม เบิ้งเบิ้งเบิ้งข้างบนนะครับ ข้างข้างบนนะครับ เขาอยู่สัน ชั้นที่ห้านะครับ กะใจไต่ลงไต่ลงไปเรื่อยๆ ถึงชั้นที่ สี่ที่สามที่สอง จนไปฮอดลานจอดรถไปแล้วเนาะ โอ้ตรงนี้แคบครับแคบแคบตรงนี้ เห็นปะ
เงินต่อแต่นั้นนี่บ่เดียงนะว่าลัดแว
นี่แคบแคบ
อย่าให้มาต่อตึงลาน
ก็เดิน เดินได้ผู้เดียวนะครับ ย่างได้ผู้เดียว
โอ้จินเปียจะเรียนสิอ๋อซื้อจริงอ่ะ
<laughs>
ถ้ามังจะเรียกกองร้องก่อนนี่
แต่ แต่มัน มันงามมากนะครับพี่น้อง ขึ้นไปทั้งแท่งโอ้หนึ่งมิลพุ่นอ่ะสั้นหนึ่งนะครับเห็นบ่สั้น
อืม
ที่มันเป็นอ่า
ปะ
อ่ะย่างต่อครับ ลงแล้ววะ
อืม ลงแล้ว
อันนี้เขาจะลงลงนี้นะครับ โอ้ลง
ต่อโอ้ยคันเจ้าสิย่างอ้อมเบิดน่ะ
<laughs> เมามือเลยเห็นปะ
มื้อ มื้อแลงพุ่นแล้วมื้อค่ำพุ่นแล้ว
โอ้นี่ทางยางยางกันธรรมดาที่ว่ามี
คันเจ้าสิย่างอ้อมเบิดหั่นน่ะ
ว่ามีอาหารนั่นนะครับนี่ครับ โอเคเราเราจะลง
อืม
ท่านี้ก็ลงมา น่าจะเป็นซันซีนะครับ โอ้ลานจอดรถอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้จะลอด ไม่ได้ก้มหัวนะครับตัวนี้ ต่ำๆ ยังไม่เคยท่านเพิ่นนะครับผม เพราะว่า
นี่ไอ้นั่นน่ะ
ขาบ่ค่อยดี อ้าวขึ้นบางนี้ก็ได้ ขึ้นหรือลงตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าก็จะขึ้นขึ้นสูงลงสูงนะครับ
ที่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้มันก็ยากอยู่เดะเนาะ
กว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้
ใช้เวลากว่าสิเฮ็ดได้
แม่นกว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้
เสียวคักเลยล่ะ
ต้องมีการวางแผน
เนาะ บักอย่างเสียวคักเลยเนาะ
นี่บึงบึงที่เป็นบันไดที่
อืม
คือ เอาไม้ค้ำ
อืม
ไม้ค้ำก้อนหินไว้ซื่อๆเป็นไม้ค้ำก้อนหินไว้ซื่อนะครับที่นี่เราจะลงไปพูนนะครับเห็นบ่
อืม นั่นแหล้ว
พูนนะลงไปต่ำๆ
นูเสียเฮ็ด
นี่ครับ นี่ครับ <laughs> นั่งถ่า ผู้ผู้มากกว่ากันนั่งถ่า พูนผู้บนขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว ครับลงไปต่อนะครับบันไดไม้ไปแล้วต่อไปลงนี่เป็นบันได ก้อนหินครับ เป็นบันไดก้อนหิน ครับ เป็นบันไดก้อนหิน เฮ็ดดีครับ
เฮ็ดเจียเนาะ
ถอดเกือบถอดเกือบย่างเลยครับ สามแม่ลูกถอดเกือบย่างเลย ผมก็สิลองเลียนแบบหรือว่า ลองเบิ่งนะครับ แต่จะลองถอดเกือบย่าง เออ เดี๋ยวเหยียบสัมผัสกับก้อนหินโดยตรงเลยนะครับ
<laughs> เออ นวดตีน
เออ มันก็ดีเด้ มันบ่เมื่อย อ๋อ ถ้าจะมาเจอ มาเจอทางสามแยกนะครับที่ ที่มีคนหนึ่ง เว่าว่าทางนี้มันสั้นว่าสันเพิ่นว่า แต่ว่าก็เลยไปข้างนั้นไปข้างนั้นบ่ได้ไต่สะพานนะครับ แล้วมาอ่าขาขึ้นข้างนี้ จะได้ไต่สะพาน จังใดเฮากับขึ้นข้างนั้น แต่ก็มาลงทางนี้คือเก่านะครับ ทางสามแพร่งนะครับเป็นเป็นมองที่ ตัดสินใจนะครับของคน ที่มักไปทางหกหรือมักไปทางแปด
สู้สู้
จะเป็นตรงนี้นะครับเป็นทาง เป็นทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งให้เลือกว่าคุณจะไปซ้ายหรือไปขวาแต่ถ้าไปด้านนี้จะเห็นปูน ขึ้นไปสูงนะครับมองที่เขาลงมาเมื่อกี้แต่ไปแล้วก็จะได้ชมวิวที่สวยๆไปด้านนี้ก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบ่เห็นจุดนั้น อ่ะแต่ผลที่สุด สรุปว่าเขา เข้าขึ้นด้านนี้แต่ก็ลงด้านนี้ก็ มาได้ครบนะครับผม ไป